ไม่อยากเกณฑ์ทหารครับ
ไม่อยากเป็นทหารครับ
ไม่อยากเป็นทหารเหมือนกันครับ เรื่องเกณฑ์ทหารนี่แหละครับ
เหตุผลเดียวเลยครับไม่อยากเกณฑ์ทหาร
เหมือนกันเลยครับ
ไม่อยากเกณฑ์ทหาร
ไม่อยากเป็นทหาร
ไม่อยากเป็นทหารครับ
ไม่อยากเกณฑ์ทหาร
ไม่อยากเกณฑ์ทหาร
เป็นสิ่งที่คิดว่ามันไม่ได้จำเป็นต้องเรียนนะครับแล้วก็ยิ่งวันนี้ให้ชกมวยอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
ครูบ่นเยอะครับครูดุด้วยครับ
โดนทำโทษบ่อยครับ
ลุกหมอบลุกหมอบครับ
เสียเงินค่าเครื่องแบบค่าเดินทางค่าอาหาร
อย่างชุดที่ผมซื้อมาก็ประมาณ 2,000 กว่าบาท
ผมอยู่ในโรงเรียนที่มันแบบการแข่งขันสูงการเรียนมันก็จะเข้มข้นหน่อยผมว่าเอาเวลาไปทบทวนบทเรียนเอาเวลาไปอะไรดีกว่า
จริงๆแล้วเราเรียนไปเพื่อไปทำอะไรกันแน่ในปัจจุบันแล้วทหารเนี่ยปีหนึ่งมีค่อนข้างเยอะอยู่แล้วแล้วก็เกินไปจากจำนวนที่เขาต้องการอยู่แล้ว
มันเสียเวลาชีวิตผิดพลาดในส่วนมหาลัยแล้วก็ตอนหางานทำ
เพราะแบบถ้าเกิดไม่สมัครใจแล้วเราไปใช่ไหมก็เหมือนเป็นการบังคับ
อยากให้คนที่สมัครใจจริงๆแล้วพร้อมที่อยากจะเป็นจริงๆเพื่อมารักษาประเทศชาติแล้วคนที่แบบไม่อยากเป็นไปทำงานในสิ่งที่เขาอยากจะเป็นแล้วช่วยเหลือประเทศชาติในด้านต่างๆต่อไป
เห็นด้วยในคำถามเรียนรด.ไปทำไมก็ดูเหมือนว่าหลายคน มาเรียนรด.ก็เพราะว่าไม่อยากเป็นทหารเท่านั้นเองมันไม่น่าจะนำไปสู่การสร้างประโยชน์อะไรได้ให้กับชีวิตเลยแน่นอนไอ้เรื่องความมั่นคงทางการทหารเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญแหละแม้กระทั่งเรามองในยุคปัจจุบันแต่บางทีเราอาจจะต้องคิดว่าเราจะทำยังไงให้การ รักษาความมั่นคงของกองทัพมันสอดคล้องกับยุคสมัยที่มันเปลี่ยนแปลงไปพูดกันตรงๆนะสุดท้าย skill ที่คุณได้มากที่สุดไม่ใช่การรบแต่เป็นการตัดหญ้าแต่เป็นการซักผ้าการทำงานบ้าน ผมนึกไม่ออกว่าไอ้สิ่งที่ทำกันอยู่ในตอนนี้ไม่ว่าจะเกณฑ์ทหารหรือการเรียนรด.มันตอบโจทย์ใครนอกจากนายพล อย่างสหรัฐอเมริกากองทัพเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่คุณจะได้ทักษะบางอย่างที่อาจจะเป็นประโยชน์ต่อชีวิตของคุณแม้ว่าคุณจะไม่ได้ทำงานให้กับกองทัพแล้วเช่นในเรื่องของ connection เช่นในเรื่องของพื้นที่ที่มันทันสมัยที่คุณอาจจะได้เรียนรู้การใช้เทคโนโลยีใหม่ๆคุณลองนึกดูสิคนชาติอื่นอ่ะยังอยากจะไปเป็นทหารอเมริกันเลยเพราะมันมีโอกาสมันมอบโอกาสแห่งชีวิต มันให้คุณได้มีโอกาสเลื่อนสถานะทางสังคมอ่ะถ้าเราทำมันได้เท่าล่ะทำไมคนจะไม่อยากเป็นอ่ะแล้วถึงจุดนั้นเราอาจจะเปลี่ยนรด.เป็นแบบเขาเรียกว่า military experience ให้คนมาลองหรือมันอาจจะกลายเป็นว่าถ้าเกิดคุณมีประกาศนียบัตรตรงนี้เรียนสั้นลงในการฝึกทหารนั่นคือเหตุผลสำคัญ ที่ผมเชื่อว่ามันทำให้คนจำนวนมากปฏิเสธการเกณฑ์ทหาร เพราะเขารู้สึกว่าเขาได้อะไร ในความเป็นจริงคือการเกณฑ์ทหารก็มีช่องที่ทำให้เกิดความไม่เท่าเทียมอีกเยอะก็เพราะว่าเด็กและเยาวชนคนไทยมีสิทธิ์ที่จะได้เรียนรด.เท่าเทียมกันปะคนจำนวนมากที่ไปถูกเกณฑ์จริงๆอ่ะคือคนยากจนดังนั้นเนี่ยทำไมเราถึงให้ความสำคัญของการปฏิรูปกองทัพเพราะมันคือการทำลายซึ่งความเหลื่อมล้ำที่สังคมประชาธิปไตยไม่ควรมีถ้าคุณบอกว่าการเกณฑ์ทหารคือการรับใช้ชาติจริงนะไอ้คนที่ไม่ต้องเกณฑ์ทหารเหล่านี้นี่คือพวกไม่รักชาติเป็นพวกไม่รับใช้ชาติเลยนะทั้งที่ในความเป็นจริงเขาอาจจะ ทำคุณประโยชน์จำนวนมากให้กับสังคมก็ได้เรามองไปรอบตัวประเทศไทยเลย ตึกที่เราอยู่อาคารสถานที่ราชการต่างๆความเจริญก้าวหน้าที่เราจะเรียกกันนะใครสร้าง แรงงานใช่ปะกรรมกรปะ ทหารทำเหรอได้ดังนั้นการรักชาติเราต้องไม่ถูกผูกขาดเอาไว้กับอาชีพใดอาชีพหนึ่งและผมเชื่อว่าความเป็นอิสระ ความคิดสร้างสรรค์เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่จะทำให้ประเทศนี้และตัวเราอยู่อย่างมีความสุขและเจริญก้าวหน้าได้